สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายน 2563 ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับและอย่าลืมครับใส่กระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆนะครับขอกราบขอบพระคุณมาในที่นี้อีกครั้งครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน เป็นชาวธาตุลมนะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธ เดือนนี้เนี่ยดาวพุธของท่านเนี่ยนะ เดินโคจร เขาเรียกว่ารวดเร็วมาก เดือนพฤศจิกายนเนี่ยดาวพุธโคจรถึง3ราศี ต้นเดือนเนี่ยวันที่1เนี่ยยังโคจรอยู่ที่ราศีกันเป็นเกษตรเป็นมหาอุดอยู่ พอวันที่6วันที่4เท่าทีครับวันที่4พฤศจิกายนเนี่ย โคจรเสริฐเข้าราศีตุล อยู่ตั้งแต่วันที่4พฤศจิกายนถึงวันที่25พอวันที่25เข้านี่แล้ว พิจิก เข้าพิจิก นะครับ ก็เรียกว่าทั้งเดือนเนี่ย3ราศีเดินไวนะ ลีลาชีวิต ลีลาของท่านเนี่ยจะ ไม่เหมือนเดิม จะรวดเร็วเพราะว่าลักษณะของดาวพุธเนี่ยเดินเสริฐเสริฐนี่แปลว่าเดินอย่างรวดเร็วอัตราโคจรเร่งเร็ว งั้นลีลาชีวิตท่านก็จะวูบไปวูบมาเดี๋ยวเปลี่ยนอันนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้เดี๋ยวอะไรแกถ้างั้นต้องระมัดระวังการสื่อสารอะไรกันให้ดี นะครับ อย่างน้อยพระราหูเนี่ยโคจรหลบไปแล้วทับลัคนาตอนนี้ราหูตกวินาศสบายนะราหูตกวินาศสบายไปแล้วนะ แต่พระเสาร์ยังอยู่นะพระเสาร์ก็อยู่อีกเดือนกว่าๆเดี๋ยวพอธันวาต้นธันวาก็ ไปแล้วนะครับ นะเสาเพ่งเล็งลักและอสุราเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ทีนี้ ดาวพฤหัส เดือนนี้ไฮไลท์อยู่ที่ดาวพระพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเนี่ย โคจรเข้าสู่ภพมรณะนี่ หลายคนก็ ฟังไม่ค่อยดีแล้วมรณะนะ พฤหัสเป็นเจ้าเรือนอะไรปัตตนิ คู่ครอง เป็นเจ้าเรือนอะไรอีก กัมมะ คือการงานโอ้โห กัมมะก็ตกมรณะ ปัตตนิก็ตกมรณะ มันต้องแย่แน่ๆเลยไม่ถึงขนาดนั้น นะเพราะหนึ่ง ดาวเข้าสู่ภพมรณะ นะครับดาวเข้าสู่เรือนภพมรณะเนี่ย ช่วงแรกๆมันจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแหละแต่เดี๋ยวพอเดือนธันวาดาวพระเสาร์จะโคจรไปเป็นเกษตรที่ภพมรณะ ภพ เสีย อริมรณะวินาศเนี่ยถ้าดาวเกษตรอยู่เนี่ย ปลอดภัย ไม่ได้ร้ายอย่างที่คิด นะครับไม่ได้ร้ายอย่างที่คิดถามว่ามันเกิดเหตุไหมมันเกิดเหตุ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทาง เนี่ยมิถุนเจอแน่ๆ นะครับมิถุนเจอแน่ๆ แต่ทิศทางเนี่ย มันก็ไม่ได้เลวร้ายนัก ในเมื่อ การโคจรของดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรเข้าสู่ภพมรณะและเป็นเกษตรนี่ก็ถือว่า ก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยมันจบง่าย มันเป็นไปในทางที่ดีไม่ได้เป็นไปในทางที่ร้าย นะครับ ก็ต้องถือว่าโอเคนะ อย่าเพิ่งใจเสียและดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าราศีมังกรธาตุดินดาวพฤหัสเป็นดาวธาตุดินได้ตำแหน่งนิจแต่ก็เป็นนิจจพังคะนะครับก็คือถูกธาตุอ่ะเป็นนิจแต่ถูกธาตุอ่ะโอเค นะครับถือว่าเรื่องธาตุนี่สำคัญเรื่องธาตุนี่สำคัญ นะครับสามารถเอามาใช้ทำนายได้อย่างมีนัยสำคัญ นะครับเมื่อดาวพฤหัสถูกธาตุเนี่ยดาวพฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ก็ถือว่า ดีทีเดียวแหละ โอเคเลยนะครับ หลายคนบอกปัตตนิมรณะนี่ต้องเลิกกับแฟนไหมมันไม่ได้ถึงขั้นเลิกแต่อาจจะต้องแบบห่างกัน เป็นจังหวะที่ห่างกันเป็นจังหวะที่ต่าง บางคนอาจจะได้งานเปลี่ยนที่ทำงานจากที่เคยอยู่ด้วยกันอาจจะต้อง ห่างไกลกันสักนิดหนึ่งอะไรเงี้ยเคยไปทำงานด้วยกันก็ต้องไปคนละทางเคยอยู่ที่เดียวกันไอ้ต้องอีกคนนึงต้องไปเช่า คอนโดเช่าหออยู่ที่ใกล้ที่ทำงานหรือการเดินทางเงี้ยมันไม่สะดวก นะครับเป็นลักษณะนี้นะลัคนาราศีมิถุนแต่ภาพรวมดวงชะตามันดีขึ้นเยอะนะครับมันดีขึ้นเยอะเนี่ย ดาว ศุกร์ เจ้าเรือนวินาศโคจรไปเกษตรอยู่ในภพปุตตะนะก็เนี่ยจะได้เจอสิ่งใหม่ๆดวงชะตาจะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆแบบคาดไม่ถึง เรื่องของความรักจริงๆเนี่ยมันต้องดูดาวศุกร์ด้วยนะปัตตานีมันคือคู่ครองตัวตนแต่เรื่องของความรักอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยดูที่ดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นไงเป็นเกษตร เป็นเกษตรและภพคือภพปุตตะ ภพปุตตะคือก็ตีความเป็นภพเกี่ยวกับความรักก็ได้ อารมณ์จะสุนทรีขึ้น ความรักความรู้สึก ก็จะโอเคขึ้นนะดาวศุกร์นะ ดีครับถ้าดาวศุกร์ดีเนี่ยความรู้สึกความอะไรมันโอเค มันโอเค และอาจจะเจอความรักแบบคาดไม่ถึง เจอแบบไม่ทันตั้งตัว เจอแบบที่เฮ้ย เด็กกว่านี่ <laughs> ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็อาจจะได้เปรียบนะอาจจะเจอคำว่าปุตตะก็คือเด็กไงบุตรบริวารนะก็เป็นลักษณะของเด็กๆนะหรือไม่ถ้าไม่เกี่ยวกับความรักเลยก็อาจจะได้แบบลูกน้องอะไรเข้ามาช่วยเหลือเยอะ นะทำให้ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานหรือว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันกระชุ่มกระชวยนั่นแหละประมาณนี้นะครับ นะก็ถือว่าโอเคนะส่วนเนี่ยพระเสาร์ ก็รออีกหน่อยเพราะว่าดาวพฤหัสจะย้าย14พฤศจิกาใช่ไหม พระเสาร์จะย้ายตามไปวันที่5ธันวาก็มีช่วงรอยต่อช่วงนี้ที่มัน ไม่เกิดเหตุร้ายอะไรหรอกในช่วงนี้ นะแล้วพอดาวเสาร์เข้าไปนะชีวิตคุณก็ มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงแล้วดีเปลี่ยนแปลงแบบมั่นคง คือเป็นเหมือนกับว่าเปลี่ยนสไตล์การใช้ชีวิตเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตไปเลยแหละประมาณหนึ่ง นะครับ น่าก็ เรียกว่าสถานที่ทำงานหรืออะไรนี้ก็น่าจะมีส่วนที่อยู่ที่อาศัย บ้านที่ทำงานบางคนเปลี่ยนงาน นะ รูปแบบ การใช้ชีวิตเปลี่ยนไป แต่เนี่ยดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวอารมณ์ดาวความรู้สึกเนี่ยโคจรไปเกษตรแบบเนี้ย มันทิศทางมันโอเค และอย่างละดาวเสาร์มันโคจรไปเป็นเกษตร2 ปีครึ่งนะ งั้นการใช้ชีวิตที่ว่าเปลี่ยนแปลงมันก็เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีและมั่นคง นะครับดาวอังคารเข้าสู่เรือนการงานท่านก็จะมีความขยันขันแข็งมากขึ้น นะรู้สึกกระตือรือร้นนะมีไฟเห็นไหม อารมณ์ความรู้สึกมันก็มา ความกระตือรือร้นในชีวิตมันก็มา ไอ้ความเครียดความอะไรเนี้ยมันจะหมดไปเพราะเสามันเลิกเล็งรักแล้ว นะครับแต่ก็ต้องรอหน่อยธันวานู่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ทิศทางเป็นแบบนี้ ทิศทางเป็นแบบนี้ และช่วงนี้ อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับความรักมากเดือนพฤศจิกาเนี่ย หนึ่งเสาก็ยังเพ่งอยู่ดาวพฤหัสหนีไปแล้วด้วยนะครับดาวเกตเข้ามาอีกดาวเกตเนี่ยเป็นดาวแห่งความคิดมากเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณ เป็นเรื่องที่ อธิบายไปเนี่ยมันเข้าใจยาก มันมีเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของ สัญญาเรื่องของภพชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้น เอาเป็นว่าช่วงนี้อย่าคิดมาก ในเรื่องของคู่ ในเรื่องของความรัก มันมีอะไรแปลกๆนะเข้าใจไหม มันไม่สามารถทำนายแบบได้ว่าเฮ้ยจะดีจะร้ายจะอะไร แต่มันแปลกๆเพราะเสาเล็งเนี่ยก็อย่างที่บอกอ่ะมันไม่ดีอยู่เป็นทุนเดิม และดาวเกตซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับความรู้สึก เกี่ยวกับกรรมเก่าเกี่ยวกับอะไรเงี้ยมันเข้ามาปนกันโอ้มันยิ่งเขาเรียกว่า มันยิ่งต้องระวังอ่ะแต่ทีนี้ระวังเนี่ย ระวังแบบไหนอ่ะเราก็อย่าไปคิดมากเพราะเสาคือดาวเครียดดาวคิด นะครับ มีสติ แล้วก็มีสมาธิ เวลาที่ราหูเล่นงานเราต้องใช้สติ แต่เวลาที่พระเสาร์เล่นงานเนี่ยเราต้องใช้สมาธิ นิ่ง นะพิจารณาให้ดีแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ เพราะยังไงนะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจริงๆอ่ะคือดาวศุกร์ดาวศุกร์โอเคดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ภพดี ดาวศุกร์เป็นเกษตรด้วยงั้นอารมณ์ความรู้สึกมันจะ มันจะได้อยู่นะ มันจะได้อยู่ ฉะนั้นก็ต้องมาพิจารณาดีๆแล้วกันนะฉะนั้นเขาเรียกว่าไอ้เรื่องคู่เรื่อง ความรักหรืออะไรตอนเนี้ยอย่าเพิ่งไปโฟกัส เดี๋ยวมันจะพลิกผันเอา เนาะรอให้ผ่านพฤศจิกาไปก่อน นะแต่ทิศทางเรื่องอารมณ์ความรู้สึกมันดีอ่ะ ทีนี้มันก็ แต่ละคนฟังก์ชันดวงมันไม่เหมือนกันใช่ไหมมันต้องดูพื้นดวงด้วยถ้าพื้นดวง ความรักมั่นคงดีอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันเป็นแค่เรื่อง คิดมาก เป็นเรื่องของคิดไปเองอะไรเข้าใจผิดไปเอง แล้วก็ อาจจะมีขัดแย้งอะไรกันบ้างนะแต่ก็มันก็ผ่านไปถ้าเกิดดวงใครที่ พื้นดวงความรัก อาจจะเสียอะไรเงี้ย มันก็โอเคมันอาจจะเล่นงานในจุดนี้พอสมควร แต่ก็พยายามอย่าคิดมากแล้วกัน เนาะ เอา ความรู้สึก ไปสัมผัสกับเรื่องดีๆดีกว่า นะเพราะดาวศุกร์ไงอันนี้ไม่ได้ทายแบบ ไม่ได้ทายว่าเฮ้ย ทายเอาใจหรืออะไรอย่างเดียวนะคือดาวศุกร์มันดีดาวศุกร์มันคือความรู้สึกอารมณ์ความรักใคร่กิเลส ดาวศุกร์เป็นเกษตรและอยู่ในภพปุตตะที่แหมภพปุตตะเนี่ย มันคือมันแปลว่าความรักได้เลยนะ เข้าภพอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เข้าภพปุตตะเนี่ยมันแปลว่าความรักได้เลยนะฉะนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักอะ อารมณ์ความรู้สึกความรักมันดี แต่มันจะมีปัญหาในเรื่องของรูปธรรม นะอย่างเงี้ยไม่อยากเจาะลึกเพราะว่ามันเป็นเรื่องแต่ละคนส่วนตัวใช่ไหมบางคนอาจจะมีปัญหารักซ้อนซ่อนรักมือที่สามก็เป็นไปได้ นะไปเจอรักใหม่เพราะปุตตะไงปุตตะแปลว่า เจอเด็กใหม่อ่ะแปลตรงๆอ่ะนะแต่ไอ้คู่ของเราอยู่มันยังมีปัญหามันยัง เครียดอยู่เนี่ยเรื่องอย่างพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่เครียดได้เหรอใช่ไหมมันก็ต้องเครียด อารมณ์หนึ่งก็ ดีเจอคนใหม่ ตื่นเต้น เร้าใจสู้ซ่า อีก อารมณ์หนึ่งก็เฮ้ยไอ้คนเก่านี่มันก็ ไม่เลิกไม่ลาปัญหาเยอะ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ให้ทุกคนก็เป็นบางคน ใช่ไหมแต่ถ้าคนโสดเนี่ยก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้ก็ ชิลๆไปก่อน นะสบายๆ ใครเข้ามาก็เปิดรับพูดคุยไม่มีปัญหา นะ ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่มันก็จะผ่านไปแต่อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทน มันส่งผลให้เห็นว่าเป็นเกษตรแสดงว่าดี นะ อารมณ์ความรักความรู้สึกมีคนมาชอบมีคนมาสนใจอ่ะเอาเงี้ยชาวมิถุนเนี่ยโอเคเลยนะ ภาพรวมประมาณนี้ นะ การงานโอเคการเงิน ก็ไม่มีปัญหาไปได้เรื่อยๆนะครับ เรื่องของ อุปสรรคปัญหา เรื่องของเพื่อนฝูงความขัดแย้งก็มีอยู่ก็ต้องระมัดระวังนะช่วงกลางเดือนนะ ก็ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะอยู่อริเนี่ย ก็ต้องระวังในเรื่องของความคิดเห็นนะความถกเถียงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ไม่ว่าจะการเมืองเศรษฐกิจสังคมปัญหาชีวิตอะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะ ขัดแย้งกัน กับเพื่อนฝูงเพราะว่าดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยคือดาวพระอาทิตย์พระอาทิตย์เข้าสู่เรือนอริสหัชชะแปลว่าเพื่อน อริ นะเพื่อนมีความขัดแย้งมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันด้วยสถานการณ์บ้านเมืองมันก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะมันความคิดความเห็นมันแตกต่างกันฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะก็เงียบๆสหัชชะนี่ไม่ได้เพื่อนอย่างเดียวนะโซเชียลนี่แหละนะสหัชชะคือสังคมนะโซเชียลไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียหรืออะไรเงี้ยเราก็เบาๆตรงนี้ไป จะได้ไม่ขัดแย้งนะครับจะได้ไม่ขัดแย้งกับ เพื่อนฝูงสังคมหรืออะไรนะแต่ถ้าใครชอบใครสายลุบูสายลุยสายบวกก็ อันนี้แล้วแต่นะครับพิจารณาเอาเองนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะถือว่าโอเคนะ ก็เนี่ยทำนายดวงก็ต้องทายแบบปลายเปิดอย่างนี้แหละครับ เพราะว่ามันเป็นดวงของคนหมู่มากนะก็พยายามรวบรวมถอดเรื่องราวมาให้มันเข้ากับ ชีวิตคนไลฟ์สไตล์คนส่วนใหญ่ทั่วไปแล้วกันจะไปเจาะจงโดน ใครมากใครน้อยนี่ก็ต้อง เฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกันไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับรับชมรับฟังแล้วก็ กด ติดตาม นะครับก็ขอความกรุณานะครับเพราะว่า ก็ดูแล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะที่ยังไม่ได้กด <laughs> ก็ขอความกรุณาท่านที่เข้ามานะก็กดติดตามนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีก็รบกวนใส่กระดิ่งเข้าไปด้วยนะก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับขอขอบพระคุณมาในณที่นี้อีกครั้งหนึ่งครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ